เข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ ตลอดวันนี้ค่ะเราพูดคุยกันถึงเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ ที่อันตรายมากก็คือว่าเรื่องของสัญญาณเตือนโรคนี้ไม่ได้มาเตือนกันนานเป็นวันถึงจะรู้
อืม
มันเตือนกันผลุบผลับ
ปึ๊บปั๊บ
ปุ๊บปั๊บแล้วก็ถ้าช่วยภายในไม่ทันเวลาเนี่ย
นะ สี่นาที
สี่นาทีแรกเนี่ยสำคัญมาก
ครับถ้าไม่ฟัดถึงแม้จะไปช่วยทีหลังฟื้นขึ้นมาก็เหมือนสภาพที่เขาเรียกกันว่าผัก
คือร่างกายเนี่ยไม่ทันแล้ว
ไม่ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วนะฮะครับ
ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ แนวโน้มมันสูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแหละครับ
ก็อย่างที่บอกครับ พฤติกรรมการกิน แล้วก็การดูแลดูแลสุขภาพ
อืม
อืม
หย่อนยานไป ไม่ค่อยดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ออกกำลังกาย สูบบุหรี่โอ้โหสำคัญมากเลยสูบบุหรี่
ครับ อืม
อืม
นะครับ สูบบุหรี่เป็นสาเหตุ
นะ
ที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับโรค
จริงๆแล้วถ้าเราถ้าเรามองว่าหัวใจกับหลอดเลือดนี่มันสัมพันธ์กันถูกไหมฮะถ้าเรามองจริงๆก็คือถ้าหลอดเลือดนี่เป็นท่อน้ำเนี่ย ท่อน้ำเนี่ยการที่เกิดมันอุดตันเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอาหารที่เราไปกินแล้วมันกลายเป็น
ใช่ครับ สะสมไข
สะสม
แคลเซียม
มัน
เป็นไขมัน
เลยเหรอฮะเห็นบอกเป็นแคลเซียมเลย
ไขมัน ตอนแรกก็เริ่มต้นจากไขมันก่อน
เป็นจากไขมันก้อนไขมันก่อน
ก้อนไขมันเกาะเอาไว้
เหมือนท่อน้ำแล้วคุณผู้ชมตอนแรกจะเป็นไขมันเกาะอยู่
ทำให้ เส้นเลือดหลอดเลือดอักเสบ ทำให้หลอดเลือดอักเสบ
อ๋อ
หลอดเลือดอักเสบร่างกายก็พยายามที่จะ
ฮะ ดัน
ไม่ใช่ไปจะซ่อมแซม
อืม
อืม
ไอ้ซ่อมแซมไปเรื่อยๆเนี่ยก็เหมือนแผลเป็นเราอะ
ครับ
เป็นแผลบ่อยๆที่สุดก็เป็นก้อนนะ
ก็จะเป็นรอย
อืม
แผลเป็นเกิดเป็นก้อน
อืม
หลอดเลือดก็เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
แล้วพออักเสบบ่อยๆก็เกิด
อืม
อืม
แผลเป็น แผลเป็นก็ไปกระตุ้นให้เกิดมีการสะสมของพวก
นะ
เอ่อพวกไอ้พวกไอ้พวก เอ่อสิ่งประกอบในเลือดอะนะครับ
อืม
อืม
ก็มา มาลมมาตุ้มอยู่ในจุดนั้นนะครับแคลเซียมก็มาเกาะ
สะสมไปเรื่อย
อืม
หลอดเลือดก็แข็งตัว
มันก็เหมือนมีอะไรมาอุดอุดตันกับท่อเลือดที่มันต้องไหลเวียน
ๆอืม ใช่
มองคล้ายๆยกตัวอย่างคล้ายๆกับสันดอน
ให้รอบร่าง
สันดอน
ค่ะ
แม่น้ำนี่นะ
ปากน้ำ
อ๋อฮะ
อ่า
เจ้าพระยา
อ่า
เออ
จำได้ใช่ไหมตอนเราเรียน
มันใส่ไปเรื่อยใช่ไหม
ว่า
สะสมไปเรื่อย
รถเรือไม่สามารถผ่านสันดอน
ค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาได้ทุกปีรัฐบาลต้องไปขุด
เพราะมันจะมีการทับถมทับถม
ขุดออก
อ่า
ซากพืชซากสัตว์
อืม
ก็เหมือนกัน
ต่าง
นะ
พวกเศษดินเศษอะไรต่างๆก็สะสมอยู่บนสันดอน
ๆอ่า
ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนสะสมอยู่บนหลอดเลือดเรา
แต่แต่ช่วงที่มันที่มันสะสมไขมันระยะแรกเนี่ยพอมันสะสมขึ้นมาเลือดมันก็ต้องดันแรงขึ้นอันนี้เราก็วัดว่าอาจจะกลายเป็นโรคความดันสูงก่อนอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า ความดันสูงก่อนนะความดันสูง
ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันต้องดันให้มันแรงเพื่อที่
อืม
ใช่ความดัน
จะไป
ก็ให้ผ่านไปได้
สูงนี่แหละเป็นต้นเหตุทำให้หลอดเลือดมัน
ความดันสูงก็คือต้นเหตุที่จะทำให้
ใช่ครับใช่ครับทำให้เส้นเลือดมันถูก
เกิด เฉียบพลันนี่ เลือดเฉียบพลันนี่แหละ
เอ่อ injury หรือว่าอักเสบ
อื
อืมเ
ได้เ
ม
พราะฉะนั้นใครเป็น
พราะว่าความดันมันสูงอ่ะ
ใครเป็นความดันสูงก็คือสัญญาณแล้วแหละ
ต้องต้องพยายาม
สัญญาแล้วล่ะ
เอาความดันให้ลงให้ได้นะครับปกติความดันไม่ควรจะเกินตัวบนนะไม่ควรเกินหนึ่งร้อยสี่สิบ
ถูกไหม
ค่ะ
ตัวล่างอย่าเกินแปดสิบ
อืมผมหกสิบพอได้อยู่
อืม
เออเดโอเค
ร้อยสิบเจ็ดสิบพอดีเป๊ะเลยค่ะ
<laughs> ถ้าเราไปล้างท่อได้ไหม
ล้างครับ
ล้างท่อออกอะถ้ามันออกได้ไหม
เออมีคนบางคนคิดอย่างงี้
เอาออกอะ
กิ๊บเคยเจอบางทีมีการแพทย์สมัยใหม่ที่เขาบอกเอาน้ำเกลือล้างท่อ
เอ่อ คือ
เดี๋ยวนี้เคยเห็น
ไม่ไม่มีครับไม่มี
ได้ไหม
ไม่มี
เพียงแต่ว่าหมอหัวใจเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้ทานยาที่จะทำให้เกล็ดเลือดเนี่ยมันไม่แข็งตัว
อืม
ยาสลายลิ่มเลือดตัวนี้เปล่าคะ
ยังไม่ใช่ครับยังแค่
ยังไม่ใช่
อันนี้เกล็ดเลือดให้ให้ไม่
เกล็ดเลือด ไม่แข็งตัวไม่เกาะ
อืม
เอ่อ
ให้ไปได้
เอ่อไม่เลือดแข็งตัว
ค่ะ
นะครับ ก็สามารถที่จะป้องกันได้บางส่วน
อืม
นะครับดังนั้นคนที่มี underlying ของโรคหัวใจอยู่แล้ว
ค่ะ
หมอมักจะให้เอ่อยาละลาย
อืม ครับ
ยาเอ่อ
ละลายริ่มเลือดแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ละลายเลือดคือยาที่จะไม่ให้เกล็ดเลือด
อืม เกล็ดเลือดแข็งตัว
แข็งตัว
อืม
อืม แต่ทานยาพวกนี้ก็ต้องระวังนะคะ บางคนจะไปถอนฟันหรือผ่าตัดอะไรเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้ไม่ได้
เขาก็จะให้หยุด
ต้องงดยาสัก
เลย
ต้องงดยาล่วงหน้า
พักหนึ่งครับ ใช่ครับ ต้องงดงดยาสักพักหนึ่ง
ครับ
สักห้าวันสามวันนะครับ
เอาว่าแถวเนี้ยเอาเอาสมุทรปราการนี่แหละกำลังโตดีนักเนี่ย
ครับ ใช่
ใครบ้างฮะที่มีส่วนหนึ่งผู้จัดการโรงงานน่ะโรงงานเยอะ
ใช่ครับ
เครียด
ใช่ไหม
เวลากินไม่เป็นเวลา
เออผู้จัดการสำนักงานนะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
อืม
ทุกคนก็อาจจะ
ผู้บริหารตึกด้วยไหม
เอ่อ ควรจะควรจะเอ่อตรวจสภาพหัวใจตัวเองนะครับ
<laughs> ครับ
อย่างน้อยปีละครั้ง
อืม
อืม
ทีนี้ถ้าพนักงานอยู่กันเยอะๆอย่างเงี้ยฮะตึกเนี่ยมีเป็นพันเกิดเป็นสักคนหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
เรามาอบรมคนในตึกอะไรอย่างนี้
ได้เลยครับได้เลยครับ
ทำได้ไหม อย่างน้อยก็มีคนที่เข้าใจหน่อยใช่ไหม
อืม ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก่อนที่จะถึงหมอหรือทำให้ผู้ป่วยนั้นต้องกลายเป็นผักไปโดย
คือ สคุย
ฟื้นมาก็ไม่มีประโยชน์อะไร
คุยกับคุณหมอมาเนี่ย ระหว่างโทร หนึ่งหกศูนย์เก้า เนี่ย สิ่งที่สำคัญมากคือการต้องอบรมมีความรู้เรื่องซี
อบรมก่อน
พี อาร์ นะคะ
ใช่ครับ
อืม
คือบางทีเราฟังไปเนี่ย อาจจะฟังดูเหมือนง่าย แต่ว่าอยากให้ลองทำจริง แล้วมีคุณหมอคอยประกบก่อนว่า สิ่งที่ถูกต้องคืออะไร
ทำ
เพราะทำต้องทำให้ถูกนะคะ
นะฮะ ซี พี อาร์ ก็มาจากคำว่าการช่วยฟื้นคืนชีพ
อืม
อืมครับ
ภาษาไทย
ครับ
นะครับ บางทีภาษาอังกฤษ
อืม
ผู้ฟังอาจจะไม่เข้าใจ เอ๊ะ ซี พี อาร์ ซี พี อาร์ นะครับเป็น
อืมฮะ
ซีพี อาร์ เป็นตัวย่อ
ครับ
นะครับ มาจากคำว่า Cardio Pulmonary Resuscitation
ค่ะ
ฮะ
ยาวมากเลย
โทรไปปรึกษาที่หนึ่งหกศูนย์เก้าได้ไหมว่าเอ๊ะผมว่าพนักงานผมมันเครียดมากใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> ช่วยมาอบรมให้หน่อยเผื่อจะได้ช่วยชีวิตแกได้ทันอะไรเงี้ย
ไอ้เครียดเครียดไม่เกี่ยว มันจะต้องไปหาสาเหตุของการเครียดว่าเครียดจากอะไรโ
ครับ
อืม
ก็กิน
ดนเจ้านายดุบ่อยๆหรือเปล่า
กินไอ้นี่ไง potato chip เนี่ยนะ
การกิน ไม่เลือก
อ่า
ไอ้ไอ้มันฝรั่งทอดอย่างเงี้ยใช่ไหมกินของทอดกิน
ใช่ครับ ไลฟ์สไตล์ไลฟ์
เออ
น้ำ
สไตล์
กินของห่อ
อัดลม ของห่อ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ของแช่แข็งมาก ๆโซเดียม
เออใช่
ตอนนี้
สูง ๆอีก
พูดถึงตรงนี้ดีกว่า ว่าอาการเริ่มต้นที่จะตัวเองเนี่ยว่าจะเป็นนอกจากว่ารู้สึกเหนื่อยง่ายนะ
ค่ะ
บางทีเอ่อสังเกตดูว่า เพลียอ่อนเพลียบ่อยๆอ่อนเพลียบ่อยๆทำอะไรก็รู้สึกเหนื่อย
อืม เหนื่อย
อืม
ง่ายแล้วอ่อนเพลีย
จัง
ครับ
นะครับแล้วก็ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีความเสี่ยงอย่างที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ให้นึกถึงว่าหัวใจกำลังมีปัญหาแล้ว
อืม
นะครับเช่นอายุเกินสี่สิบ
อืม
อ้วน กินไม่เลือกนะครับ
ค่ะ
ความดันโลหิตสูงเบาหวาน
อืม
นะครับหรือว่าอารมณ์เครียดบ่อยๆนะครับพวกนี้นะพักผ่อนน้อย
อืม
อืม
นะครับพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย รวมกับอาการเหนื่อยง่าย
ค่ะ
ครับ
เริ่มเหนื่อยง่ายจากเดิมแข็งแรง อะไรตรงนี้แล้ว สีหน้าคนจะบอกนะว่า หมู่นี้ซูบลงอะไรก็ไม่
สู้ไป
อืม ดูเพลียดูนั่น
ตามนั้น
แต่ว่าถ้าสมมติคนสำหรับแบบถ้าเป็นวัยกิฟอยู่ยังไม่สามสิบอย่างเงี้ยค่ะ
อ่อนนะ
ครับ
ควรจะเริ่มตั้งแต่การออกกำลังกายแล้วก็เลือกกินก่อนไม่ใช่ว่ามายิ่งปลายเหตุนะคะ
โอ้ดีมาก ดีมากอันนี้คือป้องกันตั้งแต่ต้น
ใช่ๆๆใช่
ควรจะเป็นคนรุ่นใหม่สมัยนี้ที่บอกว่าถ้าไม่อยากมีอาการเหมือนหรือว่าต่อไปคนรุ่นใหม่รุ่นกิฟเองอาจจะกลายเป็นคนที่ป่วยมากกว่าคนรุ่นพ่อรุ่นแม่หรือเปล่า เพราะว่ามันเรื่องของพฤติกรรมการรับประทาน
ใช่อาหารใช่ไหม อาหาร
ทุกอย่างเร่งรีบอะไรก็คว้าได้ก็คว้า
อืม ครับ
ก็คือสรุปก็คือถ้าอยากมีอายุยืนยาว
ครับ
จะต้องหมั่นสังเกตตัวเอง
อืม
ว่าตัวเองนั้นมีปัญหาเรื่องหัวใจหรือไม่เพราะหัวใจเป็นตัวที่เหมือนกับเป็น
ค่ะ
ปั๊มอะ ปั๊มไม่ทำงานเมื่อไหร่ก็ยุ่งนะ
สูบฉีด
ปั๊มเราไม่เคยหยุดทำงานตลอดชีวิตนะคะ
ครับ
ใช่ครับถูกต้อง
ครับอืม
ใช่ไหมฮะถ้า แล้วปั๊มอันนี้ เวลาเนี้ย การแพทย์ทันสมัยมากสามารถดูแลได้ทุกรูปแบบ
อืม
นะครับแม้แต่ว่าขยายหลอดเลือดไม่ได้เราก็สามารถ บายพาสหลอดเลือด
ได้
อืม
บายพาสหลอดเลือด
ครับ
ค่ะ
ไปให้อีกนะครับ ซึ่งเวลานี้หมอของเราก็เก่งมาก
เก่งมาก ค่ะ
รอดอัตราการรอดสูงมากเพราะฉะนั้นการตายจากโรคหัวใจเนี่ย
อืม
ครับ
ปัจจุบันนี้แทบจะน้อยมากนะครับเหลืออย่างเดียวคือมะเร็งเท่านั้นเอง
อืม
<laughs> นะครับ
แต่มี มี มีคนเขาบอกว่า ถึงแม้ว่าเราจะช่วยใน สี่ นาทีอบรมแล้วนี่นะ ช่วยแล้วฟื้น เขาเรียกฟื้นมีสัญญาณชีพแล้วเนี่ย แต่ส่งโรงพยาบาลผิดนี่ก็ไม่รอดเหมือนกันนะ
อ๋อใช่ครับ
ใช่ไหมครับถ้าส่งโรงพยาบาลผิด
ใช่ครับ
บางคนเป็นรัฐมนตรีด้วยนะ ส่งไปผิดโรงพยาบาลก็คือไม่ทัน
อ่า ไม่ทันครับ
อืม
เพราะมันต้องมีเครื่องมือพิเศษใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องมีครับ
เครื่องมือที่ว่านี้คืออะไรครับคุณหมอ
ใช่ครับ จำเป็น ก็คือหนึ่งก็คือ ตัว ตัวช็อกหัวใจมีแล้วนะครับ
ค่ะ
อืมช็อกหัวใจ
ซึ่ง กลับเต้นมาได้แต่ว่าต้นเหตุของมันยังไม่แก้
นะ
อืม ก็คือตัวที่ท่อที่มันตันอยู่เนี่ย
อืมใช่
อ่าใช่ต้องมีต้องมีเอ่อศูนย์
เครื่องมือใช่ไหม?
ใช่ครับต้องมีเขาเรียกว่า หน่วยงานสวนศูนย์หัวใจ
สวนหัวใจ
อืม
ใช่ครับแผนกศูนย์หัวใจในโรงพยาบาลนั้นถ้าโรงพยาบาลนั้นไม่มีก็ไปผิดโรงพยาบาล
อืม ครับ ส่งไปก็ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์ นะครับ
ก็ต้องไปโรงพยาบาลที่มีเครื่องมือเหล่านี้พร้อมมีศูนย์หัวใจมีศูนย์หลอดเลือดที่พร้อมจะดูแล
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าใครที่บ้านมีคนเป็นโรคนี้อยู่ หรือว่าคิดว่าตัวเองมีภาวะเสี่ยงเป็นกรรมพันธุ์ ต้องดูนะว่าโรงพยาบาลรอบบ้านคุณเนี่ยใกล้ที่สุดด้วย
โรงพยาบาลไหน มีไหม?
ไม่ใช่อยู่นี่จะไปโรงพยาบาลไกลอีกฝั่งหนึ่งของ
<laughs> ใช่ครับ
จังหวัดเนี่ย
ก็
รถติด
มันก็ไม่ใช่
ไม่ได้
ใช่ครับ
ครับ
นะคะ
ถึงแม้ว่าโรงพยาบาลประจำจังหวัดถ้าไม่มีเครื่องมือนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับเพราะ
อืม
ใช่ไหมไปก็มีประโยชน์
ถ้าช้าไป กล้ามเนื้อหัวใจตายไปแล้วเนี่ยการการแก้ไขก็ลำบากขึ้น
ค่ะ
ครับ
อืม
แทนที่จะ อายุยืนอีกยี่สิบปีก็เหลือสิบปีอะไรประมาณนั้น
อืม นะคะ
ครับผม
ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ หมั่นศึกษาตัวเอง
ครับ
เพราะเราอยู่กับตัวเองเป็นหลัก <laughs> ดูแลตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็ you are what you eat กินอะไร
ครับ
แล้วก็เป็นอย่างนั้น ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าอย่างในพื้นที่สมุทรปราการเองก็จะมีศูนย์หัวใจและหลอดเลือดนะคะ หนึ่งหกศูนย์เก้า ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะคะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
อืม
เวลาของรายการลุงแจ่มออนแอร์หมดแล้วค่ะ วันนี้ทั้งคุณวิทูลพึงประเสริฐนะคะ คุณหมอ และดิฉันทัชนกศรีธเนศชัยทีมงานรายการลุงแจ่มออนแอร์ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ